โอ้ยอยากมีดิอย่นี้รนี้ี่ยง่อยากมีดิเอ้ยอยยังมีโมเมนต์ <c oughs> แบบนี้นะจากไหนดิฮามารีฮามีคือเขานีน่ะนะสมันดีกะท่านกู้ชมบ้านคุณโล่โมกับปลาไข่นี่แหละ แหงเนาะมีเชียงลมขวดแน่ดยนึงคุณน่ะน้ำของสองสี่เนาะสองของเออไคขึ้นมาแล้วอ่ะบ้านเราไม่ยห็นซกขมานครซิกอไมได้เนาะโคดหลวงโคดหลวงโคดหลวงพาไปไปไป ให้ลุกเนาะนึหนสองแอนต้องเก็บมันไว้มีสิ่งใดที่ค้างคาให้เจ้าบอกมาเหตุผลที่ต้องการไปคำตอบที่อยู่ในหัวใจเราเก็บไว้คอยทอรมา ยึดตัวย้ยําห้อยแล้วมาครับมาดว่ดวนเราพ้ด่วงเนยเหอเีเทียบอยเชทียบพี่แส่ียนะเดี๋ยวท่ไทยเบิร์มาบาให้เบิร์นเลยจะน่าจะไป็นยข้าวเออ้แล้วเขามาดิ้นมาอย่างนี้แหละตะกนกอนเมื่อตะปื้อเชียเทียบายาแล้ว ก็นีกูซึ้งเย็นแหงเายเย็นจังเย็นสบายเย็นแหงเย็นสองหลังเย็นสองนบ็นมันนางตีอยู่เว้ยกูซึ้ง่าเย็นสองหลังเนียอันนี้กับทหานทีมา้อรก้อยกับาษีมาน้ำกวาน้ำคาเวียงเนาะจะรบวนได้มาได้ครับวัวนอยู่อ่ะ พีีีพีบีน้นีวว่ามาลินครับไป้งนอกี่ะเนาะเห็นป่แต่เขากลงมานั่งตไป3มค,นะคนเนาะคนนึ่ง้าเขาเี่เ่งนแหละแต่ว่ามื้อนี้โ่รยมวนมาไดคนน่อยคนน่อยแล้วก็น้ขุนเนาะน้ำโปเขียวเขาเป็นอย่างก่อมันเขาอ,อย่างกาออาง่อนฟอวิ่ง เวลามีลมอลไรมันจะมีกล่องมานเออมาแล้วมันมันตีอย่ากี่ฟุ่นมาได้ฟังนี่เนาะแล้วฟังนั่นนะโคตรใสเลยฟังนันนะเออฟังนั่นแหละเออนั่นแหละแล้วฟังนี่คุณอยากลงลิ้นอยู่แต่บอกกล้าลิ้นมันคุ้นเลยยันคันคันยังกาอฮะคันโซล่างคันโซโซลังเนี่ยนะไม่ได้ก็จะได้น้อยฝืนมามาเวมาหาลิ้นมึงด้วยกันเนาะอันนี้ไอ้ดวง ฝากเฟซบุ๊กเนี่ยเด้อเฟซบุ๊กอย่างก่อนเฟซบุก๊กเช้<อ>าขึ้นให้อาดวงเนาะอาดวงอย่างอาดวงพี่ระวงะเดี๋ยวขึ้นให้เว้นอาดวงสองลาง <c oughs> อ่างวิ่งเยอะอาดวงสองล่างเพราะว่าอย่างก่อนมาเฮียนมอจ๋อเนาะมาจอจอเดี๋ยวยุบปากซีมีโอกาสมาเล่นเนาะแบบว่าระว่างไม่เหนน้อยเนาะเวลาว่างๆไอเดี๋ยวชิปปี้อินเสิร์ตเนาะเพราะว่าไทยหลายก็ไม่ได้เนาะมันมีเพลงยันติลิกาชิตแฮ่บายบายบาย เรียเรากเรียบไอ้เพื่นนี่หลายไ่ไดเอาเครื่องมานังเบียดหายดิฉ่นตอนี้อยนายนึงเ่อยงัตอนนี้กัน้องสาวเขาเนาะนะนะกนี้เอาไ่ใช่ละ บาทนางดี like tea, s <S like mm ่คนดวงเนาะบต่เว่าเครื่องเขากับผได้ออกมาเนาะแต่ว่าเสียที่เพชรกับเปียกเบิดเทากัไเ้ยดีนน่อยลเนาะป่าตัวจะเป็นมวลนิดกน้อยลุมเพื่อโอ้ยพอไหวละเออออมาก็ได้ โอ้เปียกดเลยอดวงเอ้เดวงสรงเบียนเปียจัดจัดเอาเลยเลยลองดูมันเบียกกลองหนึงมาเ่าเขามาแล้วไงเาเาเดี๋เดี๋ยวเดี๋ยมูิดีสน็คอมูิดีนเศราสร์านะนกสาวสาวอยู่สาวยัดกล้องเว้ยมองไหมเบย ้าวเบอร์โนป็นยังไงคบผู้เสื้อผู้สาวผู้เึือว่าตื่นเต้นลยเนาะมามาข่งแงเมาผู้สาวก็งามเนาะสาวไามาให้เนาะอ่าส้มหมูไ้มหมูม่เอานะอ่ะตอนนี้กายส้มหมูเนาะเบอร์โซมูเนาะพอแน่ใช่ไหมนะใมาได้ดีกันว่าโอเคยินี chỉ có bèo nhôm, chị bèo nhôm đó Ôi thăm đi đường, lắc còn khỏi bà được Nào khuất đường Kèm bà rồi sao nó rồi đâu quần nhôm không có นิดน้อยลินเนาะไม่ร okay. okay. ุนไม่รุนไมกาไม่รุนไม่กาโอ้ืูดงแค่เทียบเิย่างนี้เดี๋ยวเเนาะิ่น้ำเป็นน้อยได้บบบนี้ ออเน,นาะคนที่น,าน่นนาูนั่หนึ่นนึงน้าะนึ่งนเรานีคนีโคอย่งรกว่ยางรถยางนั่นแหละอย่างยอันนี้นแต่ต้องนับได้ได้่้ามขึ้นึ้นได้สูงขึ้นมา,าเน๊ดิเจนด ด้วยกันด้วยเนี่ะโอ้ยมาดึแกงไปน้ำดือมมาดึแกงไปน้ำดือมแล้นี้ก็ลินเนาะเชือเปียกแกเชือตากไว้นำโค้ดด้วยกันสองคนโอ้โหคนเรกแกส่งเชียร์เทียบกับเลินนิดน้อยเนาะเดมาดิไม่เป็นก็เอานัดไอ้อาก้อยไว้เนาะเพิ้ลอาก้อยแต่ว่ามันขาดเวียกคนได้มาเป็นมือหน้าเหมืนว่าดิ มื่น้าโอการหน้าได้มาใหม่เดี๋ยวชินัทเป็นมาใหม่น้องายคลิปให้น้ำกันโอ้นอยน้อยเข้ากล้องเว่า,าดีวเอ้าโอ้ยน้อยหยอกกนะันเนาะเวน้องมันหยอกกนะัน โบทันสมัยเฟซนี่ไล่เคยมีังสวัสดีค่ะท่านบักโมเช็ดแ่บันบานเนาะนี่นะดวงวานานบ้านกับ้าโมกับปากายนีแล้วมาโมเซ็ดแเนาะข้าโน้ำเบือเรียบเนาะ้โมบเนาะบ้าบอ บ,บ้ได้แทะบีรีหวานตอนนี้กบสบยางเมืองยางขึนน้นขั้นไหนขึ้นเมืองหลุดแล้วไปย่างพร้อยแล้วุูนะมองข้างหลังนะ<อ>งานบีรีเนาะธรรมชาติไม่อย่างว่าไปลิางกับมวนไปอยากมาก็มาได้เนาะหาดเสลาเนาะอยู่เนี่ยเกาะหลังปูเสลาอ่ะหลังเสลาเออหลังปูเสลาโอ้เหล่า,า,กกลาเหล่า,ลา,ลา,ลายู่เว้ยเอ้ทั้งมวนเนาะมื้อนี้เนาะทั้งเมือ่อยทั้งมวนอีกละเปียกเพราะเออโคดดวงกับว่า เอยากเตะหัวท okay. um, ี่เนือหัวยังหัวยังห um ัวหัวเอาไอ้ตี่อารมณ์อี่ยยังงล่ะอารมณ์อะไรกันเงี้ยเอาหาป่าสักสองโมงย่างขึ้นมากะสั้นแน่เดี่ยวว่าไปยังย่างขึ้นย่างลงกะมือเติบเนาะแต่ก็โอเคสำหรับคนตุ้ยกับมื่อเนาะ ไปก่อนบายๆเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวบายๆกล้องเนี่ยบายกล้องก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ไว่าดิเออบายบายเนาะ